สวัสดีค่ะวันนี้เรามาแต่งหน้าเค้กกันนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ เค้กส้มนะคะ แล้วก็ เค้กช็อกโกแลตอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการแต่งหน้าเค้ก เราก็เลือกมันลมมันพัดทำไงดี พลิกที่ยืนพลิกที่คีบได้เลยค่ะ สนใจก็ได้ เรากำลัง แต่งช็อกโกแลตก่อนนะคะ แล้วก็
เสร็จแล้วหนึ่ง
เค้ก แล้ว รู้สึกไม่สวยเลย
ในถ้วยช็อกโกแลตน่ะ
ไม่รู้ มาใส่ ไอใบนี้เราตกเนี่ยทำยังไงดี สวยชมพูนะคะที่เราเลือก แล้วก็ เตรียมไว้
อุ้ยตกใจ
นะคะ ดอกไม้ทุกอย่างที่เราใช้แต่งหน้านี่คือทานได้นะคะทานได้ทุกอย่าง
เธอพูดให้เราฟังเหรอ
จ้ะจะพูดให้ ในคลิปค่ะนะคะ เราจะใส่ลงไป เยอะ
อ่ะ
อะไร
เฮ้ย
เชียร์เลย เป็นส้ม โอเค แล้วก็เอาอะไรอีกเนาะ นะคะรู้สึกว่าจะขาดอะไรไปนิดนึง
ขาดหัวใจค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะ อีกนะคะ
มันเป็นยังไง
นี่นะคะ
อะไรคะ คุณมีคะ
ไม่ใช่คนละสตรีไทยแท้
คุณมีก็มา ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวนะคะเหลืออะไรอีกเนาะใบนี้ แล้วก็
เสียบเข้าไปเหรอ
ทีนี้จะเป็นดอกเข็มนะคะ ดอกเข็ม ปักไปตรงมุมเลย เป็นให้การทำ
ไปเล่นนะ
ดอกเข็มใกล้แล้วใกล้แล้วนะคะใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยว
เอามาคะ ค่ะ ฝีมือคุณ
ดูนะคะ
ลุงค่ะบายคุณลุงค่ะ
ค่ะใช่ค่ะใบลุงเจ้า นี่ใบอะไรนะอ่ะ
โรสแมรี่
โรสแมรี่นะคะเดี๋ยวเราเติมด้วย โรสแมรี่ลงไป นี่เป็นโรสแมรี่นะคะ นี่ก็จะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
อืม
ทีนี้มันต้องให้มัน
ต้องไปกวนใหม่
ต่อไปนะคะใส่
ไม่เอาน้ำอุ่นใส่ก็ได้ อ๋อ เดี๋ยวเราก็จะมี คู่รักไอ้เบเกอรี่นะคะ คู่จิ้น คู่จิ้นเบเกอรี่
ได้แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ บ๊ายบาย